วิธีทำให้คนอื่นชอบเราและมองเราว่าเป็นคนฉลาด อยากทั้งเป็นคนฉลาดแล้วก็อยากทั้งเป็นที่รักของผู้คนทำยังไงดี ง่ายมาก ง่ายมากๆ ก่อนจะไปฟังฝากกดติดตามกดหัวใจให้ด้วยนะคะ เมื่อเราไปพบใครสักคน คุยกันสักพักแล้วเราก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันไม่ได้เป็นหนังใจของเราเลยอะมันเกิดอะไรขึ้น หรือว่าคนนั้นเขาไม่ชอบเราหรือเปล่า ถ้าหาเสียงนี่เขาไม่ลงคะแนนให้ฉันแน่เลย สิ่งที่เราคิดคือเราพูดอะไรขัดคอเขาหรือเปล่านะ จะพูดยังไงให้แบบว่าเขาชอบเราดีให้ลงคะแนนเสียงให้เราดี หรือซื้อของเราดี ซึ่งคำตอบจะเงิบมากว่าไม่มีอะไรเลย มันหมายความว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่เราพูดเลยอะค่ะ เพราะปัญหาจริงๆที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่โอเค say yes กับเรา หรือเขาไม่ชอบเราเท่าไหร่เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเราไม่ฟังเขาอะค่ะ เคยมีนักการเมืองคนหนึ่งอะค่ะเขาไปปรึกษาผู้พิพากษา เป็นผู้พิพากษาแห่งศาลสูงนะคะ ท่านชื่อว่าท่านโอลิเวอร์ เวนเดลโฮม ท่านบอกว่าถ้าอยากจะเลือกตั้งได้เนี่ย ต้องฟังคนอื่น ฟังคนอื่นพูดด้วยความเห็นอกเห็นใจ ซึ่งสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่มีประสิทธิภาพที่สุดที่จะผูกมิตรกับคนอื่น น้อยคนที่จะแบบเป็นคนที่ฟังคนอื่นนะคะ มีสถานการณ์หนึ่งค่ะ คือนาย A นาย B เดินกันไปสองคนตามถนน แล้วก็ไปพบเจอกับคนแปลกหน้าคือนาย C นาย A ก็คุยกับเขาค่ะ ทักทายปราศัยกันปกติ ปรากฏว่าผ่านไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนี่ย นาย A เป็นคนพูดอย่างเดียวเลยนะ ส่วนนาย C ฟัง พอแยกกันนาย B ก็เลยถามนาย A ว่าเป็นยังไงบ้าง นาย A เลยตอบว่าคนคนนี้ฉลาด นาย B เลยถามฉลาดตรงไหนเขาไม่เห็นจะพูดสักคำ นาย A ตอบเขาฟังนี่แหละคือเหตุผลของความฉลาด ธรรมชาติอะค่ะสร้างเราให้มีสองหูหนึ่งปาก แปลว่าธรรมชาติอะจัดสรรมาแล้วว่า การฟังอะจะทำให้คุณบรรลุผลลัพธ์ได้ดีที่สุด ตัวอย่างของรองประธานบริษัทฟอร์ดลารีดรอยส์เขาบอกว่าบริษัทไม่เคยดีไซน์แบบรถนะคะ ลูกค้าต่างหากที่เป็นคนดีไซน์แบบรถ เราแค่เป็นผู้เงี่ยหูฟัง ฟังสิ่งที่ลูกค้าพูดออกมาเองอะค่ะ ซึ่งต่างกันถ้าเราอยากจะโชว์ความฉลาดและให้เป็นที่ยอมรับ การแสดงออกให้คนอื่นรู้ว่าเราฉลาดแล้วก็พูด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  มันยิ่งทำให้เราดูไม่ฉลาดเลยนะคะ แล้วก็ทำให้เราดูยกตนด้วยนั้นทางเดียวที่ทำให้คนอื่นไว้วางใจเรา อยากจะซื้อของเรา อยากจะลงเสียงให้เรา อยากจะทำธุรกิจร่วมกับเราหรือเปล่า เขาตัดสินจากสิ่งนี้เลยค่ะ คุณฟังได้ดีขนาดไหน ดังนั้นเราอาจจะเริ่มต้นโดยการตั้งคำถามแล้วเราก็เป็นผู้ฟังก็ได้นะคะ แล้วเราขายของลูกค้าถามว่าคุณคุณขายอะไรบ้าง คุณมีอะไรบ้างแทนที่เราจะเป็นฝ่ายพูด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 อย่างเดียวแล้วก็ปิดการขายไม่ได้ ถามกลับลูกค้าไปเลยว่าคุณพี่มีปัญหาอะไรแล้วมีความต้องการอะไรคะ หรือคนที่บ้านสามีกลับมาบ้านเหนื่อยๆแฟนกลับมาก็ถามเขาว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้ ลองดูค่ะ